เก็บมันไป
จากที่ผ่านมา
ได้ไหม
ก็มีแผลอยู่แล้ว
เพราะน้ำตาที่หาย
ตอนนี้
หาย
มันก็ยิ่ง
หายไป วันนี้ฉันเอง
ลึกลงกว่าเดิม
แล้วไม่ได้ลงไปกับเขาเหรอ
ที่ต้องเจ็บ ที่สุดตอนนี้
ตรงเนี้ย
โอ้ฉันขอได้ไหม
เดี๋ยวลงครับพี่
ได้ไหม
เฮ้ย
เธอวันนี้
อะไรเนี่ย
ฉันพอแล้วทุกอย่าง
สบาย
ให้มันจบ
ผมแค่อยาก
เฮ้ยไม่สบายแล้ว
ปล่อยฉันได้เปลี่ยนไปรัก
สูดอากาศข้างบนนิดหน่อย
ใคร ไหม
เป็นไร
รักเธอเท่าไร
บอกลงไปเล่าให้ฟังไง
ทุกสิ่งที่ทำให้เธอฉันทำ
หมอบอกว่า
มันจากใจ
หุบเขากินคนไป7 คนค่ะแต่ว่าไปถึงโรงพยาบาลละสี่เหลือที่นี่อีกสาม
แต่สุดท้ายที่ได้กลับมาคือความเสียใจ
ชิบหายละ
ต้องมีอาวุธหายกันบ้าง
พอได้ไหม ขอร้องแค่ปล่อยฉันไป
แม่ไม่อยู่ปะป๊าไม่อยู่
เจ็บปวดรู้ไหมที่เธอโลและหัวใจ และมาวันนี้เธอเองที่ขอเริ่มใหม่
ยังไงเนี่ย
ให้เจ็บซ้ำๆก็คงจะไม่ไหวเก็บใจ
นั่งนี่ไหม
ของเธอเก็บมันไป
โหแล้วที่กูไม่ย้อนขึ้นมากับพวก ST เก่านี่
ได้ไหม
ไม่เจอนะ
เพราะน้ำตาที่หาย
นึกว่าลงไปแล้ว เอ้า
หาย
นั่งผิดด้วย
หายไป
ยังไงนะเกิดอะไรขึ้น
วันนี้ฉันเองที่ต้องเจ็บ ที่สุดตอนนี้
ผมขอเวลาแป๊บนึงนะพี่
โอ้ฉันขอได้ไหม
หมายถึงว่าจะอยู่คนเดียวหรือไง
ไม่ได้ไหมเธอวันนี้ฉันพอแล้วทุกอย่างให้มัน
หรือว่าขอเวลารวบรวม
ผม
จบไป
รวบรวมสติ
ปล่อยฉันได้เปลี่ยนไปรักใครไหม
สมาธิ ตามสบาย ดูบุหรี่รอ
เพราะน้ำตาที่หายหาย หายไป วันนี้ฉันเองที่ต้องเจ็บที่สุด
พี่
ว่าไง
ตอนนี้
ผม
โอ้ฉันขอได้ไหม
เจ็บ
ไม่ได้ไหมเธอวันนี้ฉันพอแล้วทุกอย่างให้มันจบไป
ตรงไหน
ปล่อยฉันได้เปลี่ยนไปเพราะน้ำตาที่หายหายหายไป
มันเจ็บ
วันนี้ฉันเองที่ ต้องเจ็บ
พี่ผมเห็นนิมิต
ที่สุดตอนนี้ โอ้ฉันขอได้ไหม
ไอ้พวก ST เขาปั่นลงไปยังอะ
ไม่ได้ไหม เธอวันนี้
เออปั่นลงไปแล้วค่ะ
ฉันพอแล้วทุกอย่างให้มันจบไป
อ๋อโอเค ไปบอกทางลงให้เขา
ปล่อยฉันได้เปลี่ยนไปรัก
ผมเห็นนิมิตอะพี่โจร
นิมิตอะไร
แบบเห็นว่าแบบเอด้ากระโดดลงไปแล้วเมื่อกี้
ไหม
แบบ ลอยไหลเขาลงไปเลยอะแล้วแบบอยู่ดีก็เอด้าก็โผล่ขึ้นมาวันนี้เฉยเลยอะมันเป็นนิมิตอะ
ปาฏิหาริย์มั้ง
จะคุยธุระสำคัญอะไรหรือเปล่าคะ
เออตอนนี้พี่ตั๊ดหาย ดีแลนเอ๊ะปิดดีแลนเออดีแลนส่งมาบอกว่าตั๊ดหายนะ
อยู่โรงพยาบาลเซนดี้ชอร์หมดครับ
อ๋อโรงพยาบาลทะเลทรายโอเค
เขาบอก
ใช่ใช่
อ่ะเจอพี่ตั๊ดแล้วโอเค ด้าพายเธอรีบไปหาหมอหาโรงพยาบาลก่อนไหม
ได้ค่ะพี่
<laughs> เดี๋ยวอาวุธจะนั่นซะก่อน
ที่ทำให้บอบช้ำขอโทษที่ยัง
เออแล้วหนูนั่นลงทางมีทางลงมีรถมาปะลูก
พี่ครับเอา
เจ็บซ้ำ
โอเคให้พี่ด้านนำทาง
จักรยานมา
ปล่อยให้โดน
นะ
ได้ครับ
ตอกย้ำมันนาน แค่ไหน รู้ดีว่าเขาจากไปไม่กลับ
อ่ะสรุปเจ็บตรงไหนอ่ะบอกมาเดี๋ยว ช่วยได้จะช่วย
มา
อย่าแดงไหมอย่าแดงอ้าวใครโทรจังเลย
ก็ยังคงคิดถึงทั้งน้ำตาไม่รู้ทำไม
อ่ะพี่เจอละเจ
ขอโทษนะหัวใจ
อละ เดี๋ยว อะไรเดี๋ยวลุงโทรไปนะ
อยากจะบอกขอโทษที่ไม่
เดี๋ยวพี่
หยุดรัก
เอด้ากำลังลงไป
ขอโทษที่ทำให้เหนื่อยนะ ต้อง
มัน
เจ็บเจ็บอะไร
เผชิญความทรมานนานแค่ไหน
มัน เป็นแผล
เจ็บเท่าไรก็ให้ฝืนทน
มันทรมานมากเลยพี่
หลอกตัวเองให้หลงเวียนวน
เน่าไหมเน่าไหมแผลมัน
ว่าใจยังคง
หมักหมมไหม
ไม่เป็นไ
ตอนนี้มัน
สดไหม
ร
ลึก มันลึกเข้าไปเรื่อย
ลึกเลยอะ
และ พยายามจะไม่รักแต่ก็ยังรักเขาจนหมดใจ
อะไรอะ ไม่เดินอะไรมา
มันหลงลืมไปว่าทำให้ใจต้องเจ็บ
ๆมัน เป็นสิ่งที่ผมทำเองพี่
แค่ไหน
ไปทำอะไรมา
ขอโทษนะหัวใจก็คงต้องขอให้ทนต่อไป
เส้นทางที่ผม เลือกเอง มันเป็นการเห็นแก่ตัวของผมเอง ที่
เพราะในวันนี้ไม่รู้ทำอย่างไร
ผมทำให้คนคนหนึ่ง
ถึงจะลืมเขา
ทั้งรัก ทั้งเป็นห่วง
อยากจะจบแล้วเรื่อง
อยู่ข้างๆผมเสมอ
ราวที่ผ่านมาและมอบใจให้คนที่เห็นค่า พอกันทีกับรักที่มัน
โดยที่ ไม่หวังอะไรเลย
ไร้ ความหมาย อย อยากจะลบให้หมดทุกสิ่ง
เขา
แต่ก็ทำไม่ได้จริงๆ
ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น
ติดอยู่อย่างนี้ไม่ไปไหน
แต่สิ่งที่ผม ให้เขาไปคือ ความเห็นแก่ตัว ใน อุดมคติของผม พี่
เรื่องบ้าเหรอ
ครับ
พยายามจะไม่รักแต่ก็ยังรักเขาจนหมดใจ
ผม รับสภาพ แล้วผมก็อยู่
มันหลงลืมไปว่าทำให้ใจต้องเจ็บ
กับปัจจุบัน เวลาเนี้ย
แค่ไหน
ผมไม่เจ็บว่ะพี่
ขอโทษนะหัวใจก็คงต้องขอให้ทนต่อไป
ผมไม่อ่อนแอว่ะพี่
แล้วคุยยังไงกันล่าสุด เกิดอะไรขึ้น ตอนก่อนพี่ไปก็ปกติ
ก็
มันหลงลืมไปว่าทำให้ใจเจ็บช้
นิยาม คำว่าเขาต้องรักเรา ใช่ไหม
เขาต้องรักเราแล้วเรารักเขาไหม
อืม
ำขอโทษนะหัวใจก็คงต้องขอ
ผมรัก แต่ผมทำอะไรไม่ได้เพราะว่า
ให้ทน ต่อไป
นิยามคำนี้แหละ
เพราะในวันนี้ไม่รู้ทำอย่างไร ถึงจะลืมเขา
ไม่เข้าใจเขาต้องรักเรา แล้วเรารักเขาไม่ได้เหรอ หมายความว่าอะไร
ก็คงต้องขอให้ยอมทนต่อไป
เขาต้องรักเราใช่
และน้อง
เราก็จะได้รัก
เขาก็รัก
หัวใจ
เขาด้วยไง
ผม
ของฉัน
อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ย ตัวผมเอง ที่เห็นแก่ตัว มองความรักของเขา ไม่สนใจ ไม่ใยดี ไร้ความรู้สึก
อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการ
แต่เนี่ยกับบาส
พยายาม เปลี่ยนแปลงตัวให้ดีขึ้น
ก็ตกลงจะเป็นอย่างนี้กันทั้งคู่ไม่ใช่เหรอ
มา อยากให้เธอรู้
คนนี้มันชัดเจนทุกอย่างเลยพี่
ความจริงข้างในว่าฉันรัก เธอมากเพียงใด
ผมทำให้
แต่สุดท้ายผ่านมานานแสน
หัวใจดวงน้อยๆ
เท่าไรยังคงรอ
อยู่ไหนเนี่ย
ลองทุกวิธ
ผมอยู่บนีเขาพี่เดี๋ยวผมโทรหานะ
ทุก เธอไม่เคยเห็น
เฮ้ย
ฉัน
พี่ไปหาได้ไหม
เดี๋ยวผมโทรหาครับ
ในสายตาเป็นเพียงลม
โอเคโอเคโอเค
ไม่มีตัวตน ทำให้รู้ว่าทำอะไร
หัวใจดวงน้อยๆของผมเนี่ย
ไม่เคยสนใจทำให้รู้
มันเจ็บ
อยู่ไปก็ไม่มีความหมายเพราะคนไม่จำเป็น
มันเจ็บ เจ็บที่สุดเลยพี่
ก็ต้องเดินจากไป
ความรักดีๆ
ถึงแม้ว่าภายในใจ
แต่กลับมองไม่เห็น
จะรักเธอแค่ไหน เพราะคนไม่จำเป็น ก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้ก็ฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องกา
มัน ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะพี่โจร
ร ยอมจากไป พร้อมน้ำตาเป็นคนที่ไร้ค่า
ความรักของผมอะ ไม่ว่าจะครั้งไหนคนไหน ไม่เคยสุขสมหวังเลย
เพราะเป็นความจำเป็นของคน
ผมก็เลยสร้าง
ไม่จำเป็น
นิยาม ที่บอส เป็นคน ยึด
ก็พอรู้
กับคำนิยามคำนี้ผมเลยเอามาใช้
ว่าฉันนั้นไม่ดี เลิศเลอ
แต่คำว่า
เทียบกับเธอ
เขาต้องรักเรา
ยังไงแล้วก็ไม่
มันเป็นคำที่เห็นแก่ตัวนะ
คู่ควรสิ่งที่เห็น
เขาให้ทั้งใจ
จะทำได้คือ
เขาให้ทุกอย่าง ยอมทุกอย่างเลย
คงต้องหายจากชีวิตเธอ
แต่สิ่งที่ผมให้เขาไปมันคือ
ทำให้รู้ว่าทำอะไรเธอนั้นไม่เคยสนใจทำให้รู้อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย
พี่โจร
อืม
เพราะคนไม่จำเป็น
ไม่จริงๆเขาต้องรักเราแล้ว
ก็ต้องเดินจากไป
มันก็ไม่ได้ผิดอะไร
ถึงแม้ว่าภายในใจจะ
มันแค่เป็น ประโยคมันยังไม่สมบูรณ์แค่นั้นเองเขาต้องรักเราก็ใช่
รักเธอแค่ไหน เพราะคนไม่จำเป็น
มีความรักเขาก็ต้องรักเราสิ
ก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้
แล้วเราก็ต้องรักเขาด้วยแค่นั้นเอง
ก็ฉันนั้นเข้าใจดีว่า
ไอ้หลักการอะไรที่หยิบมาใช้ก็ไม่ได้ผิดอะไรไงแต่
เธอไม่ต้อง ยอมจากไป
มันไม่ได้บอกว่าเขาต้องรักเราแล้วเรา
เป็นคนที่ไร้ค่า
ต้องแอค ไม่รักเขาไม่ใช่นี่มันก็บอกแค่ว่าเขาต้องรักเราถูกต้องแล้ว
เป็นความ จำเป็นของคนไม่จำเป็น
การมีใครสักคนเขาก็ต้องรักเราถูกต้อง มันไม่ได้บอกว่าเขาต้องรักเราแล้วเราห้ามรักเขานะ ไม่มีนี่
ใช่อะพี่
อืม
แต่ตอนนี้
เพราะคนไม่จำเป็น
เวลานี้ มันสายไปแล้วไง
ก็ต้องเดินจากไป
เพิ่งรู้สึกตัว
ถึงแม้ว่าภายในใจจะ
อืม
รักเธอแค่ไหน เพราะคนไม่จำเป็นก็ไม่ควรอยู่
ผมก็รับสภาพ
สายไปยังไงอ่ะแล้ววันนี้คุยกันยังไงก็วันนี้ก็เห็นบ้าก็ดูปกตินะ
ตรง ก็ฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องกา
ได้คุยอะไรกันไหมอะ
รยอมจากไป
คุยครับ
พร้อมน้ำตาเป็นคน ที่ไร้ค่า
ว่าไง
ไหนอ่ะ
คุยกัน
พี่เดี๋ยวพี่โทรหานะ
เป็นความจำเป็นของคน
น้องไปอยู่ด้วยได้ไหมอ่ะ
ไม่จำเป็นพร้อมน้ำตาเป็นคนที่ไร้ค่า
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่โทรหา
เพราะเป็นความจำเป็นของคน
แล้วตอนนี้คือจบแล้วหมายถึงว่าคุยกันว่าไงอะ
ไม่จำเป็น
จบนะที่นี้คือ เรา จบความสัมพันธ์ ที่มากกว่าพี่น้อง มากกว่าเพื่อน เรา กลับมาใช้สถานะ แบบเดิม ที่เราเคยใช้กันมา
ซึ่งก็เป็นสถานะที่ ทั้งเนียกับบาสก็รู้สึกดีกับมันมาก่อนถูกไหม
หลายครั้งที่มองไปบนฟ้าทุกๆครั้งฉัน
ครับ
ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นี่ก็
เองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างใน
ย้อนกลับไป
อยากจะรู้เธอเป็นเช่นไรอยู่
ช่วงนี้ยังไม่ต้องคิดมาก มันก็ยังไม่หมดซะทีเดียวหรือเปล่าโอกาสอะ
ไม่พบไม่เจอกันนานแล้ว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
เป็นเวลาเนิ่นนาน
ว่าภายภาคหน้ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
จากวันนั้น ที่เราต้องไกล อยู่ตรงนั้นเธอเป็นเช่นไร อยากรู้อยากดูแลใกล้ๆ
แต่มันเป็นมาโดยตลอดเลย ไม่ว่าผม
เธอในทุกวัน
จะรักใคร
แล้วมีระยะ
ชอบใคร
ทาง ที่มันกันเราไว้
มันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาโดยตลอด
ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน
มีข้าวไหม
เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่
เฮียเปาอะไร
ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก็หลับฝันหากจะเหงาให้คิดถึงกัน
357 กินได้เหรอ
เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทาง
กินได้ใช่ไหม
นี
กินได้พี่
้ ไม่ต้องห่วง
ท้องวะ
ฉันดูแลตัวเองอย่างดี
อืม แล้วพอรู้แบบนี้
เพื่อรอวันที่พบกัน
ต่อไปเอาไง
วันที่ฉัน
ผมก็ต้องเดินหน้าต่อไป
ได้พบเธอ
อยู่ความเป็นจริง ทำในสิ่งที่ต้องทำ
อยากรู้อยากดูแลใกล้ๆเธอในทุกวัน
นั่งผิดท่า
แล้วมีระยะทาง ที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ
แล้ว
คนที่อยู่ทาง
ความรักครั้งเก่าที่ไม่ใช่บ้านี่มันเป็นไง
คนทางนี้ยังคิดถึงกัน
ไอ้เหี้ยฮอมาเลยเหรอ
เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่
มัน
อากาศกลางคืนมัน
เป็นอะไรที่
หนาวก็ห่มผ้านอนก่อน
กำลังจะ
พัง
หลับ
ไปได้ด้วยดี
เพราะอะไร
ฝันหากจะเหงาให้คิด
อืม
มัน
ถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ
เจ็บ เขามาขอเลิก
ส่วนคนที่อยู่ทางนี้
ทั้งที่มันกำลังจะไปด้วยดี
เพราะ
เขาต้อง
ไม่ต้อง
กลับไปอยู่ครอบครัวเขา
ห่วงฉันดูแลตัวเองอย่างดี
อันนั้นเป็นแฟนกันยัง
เป็นแล้วครับ
เพื่อรอ
แสดงว่านี่ก็เคยขยับ
วันที่พบกัน
ความสัมพันธ์ ไปคบกันแบบจริงจังกับใครสักคนก็เคยนี่
วันที่ฉัน
ใช่ครับ แล้วมันก็ถึงทำให้ผม
ได้พบ
มีกำแพงขึ้นถึงทุกวันนี้
เธอ
อืม กับบะก็เลยมี
วันที่พบกัน
อะไรบางอย่าง กั้นๆกันอยู่แล้วฝั่งบ้า
ใช่ครับ
วันที่ฉัน
ก็เคยมีปมมะ
น้องบอกว่าผมคือคนรักคนแรก
ได้พ
และจะเป็นคนสุดท้าย
บ เธอ
คนเราก็คิดอย่างนี้ตรงนั้นแหละ ไม่มีหรอก น้อย ที่รักครั้งแรกจะเป็นครั้งสุดท้ายรักครั้งแรกก็คือรักครั้งแรก
แต่ผมเชื่อเขานะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
เพราะว่าน้องเขาไม่เคยโกหกผมเลย
คนที่อยู่ทางนั้น
สมัยพี่มีรักครั้งแรกพี่ก็คิดว่ามันจะเป็นรักครั้งสุดท้ายทั้งนั้นแหละ
คนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมัน หนาวก็ห่มผ้านอนก่อนหลับ
ก็นี่ก็กลับกันไปเป็น ช่วงก่อนหน้านี้ ที่รู้สึก ดีๆคุยกันแบบไม่ต้องคาดหวังถูกไหม
ใช่ครับ
อืมก็ดีนี่ ยังไม่ได้มีอะไรเสียหายยังไม่ได้เสียอะไรไปซะหน่อยเนี่ย ดีซะอีกถ้ามัน เธอถอยไปแล้วก็
ฉัน ที่เคยโดนทำร้าย
ค่อยๆค่อยว่ากันค่อยๆดูกัน
มา
ก็อาจจะดีเปล่า
ใจ
อืม
เหมือนไม่มีคุณค่า
อื
ใด
ม
เป็น
พี่ไม่รู้นะว่าไอ้พวก
ของที่ไม่น่าสน
ศักดิ์ศรีความเป็นผู้ชายกับเรื่องความรักมัน
ใจ โดนเหวี่ยงทิ้งไป
กับแต่ละคนก็คงไม่เหมือนกันแต่พี่ ไม่รู้ว่ะ พี่ไม่เห็นจะซีเรียสกับการที่ต้องแบบ
รั กษาเท่าไร
เปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่า
ก็เหมือนเดิม
จะต้องเลิกเท่ถ้า จะมีเมียสักคน
ไร แม้กำลังจะหายใจ
การที่ได้แบบได้เราได้เปลี่ยนตัวเองให้ใครแล้วก็
เป็นสิ่งของไม่มี ชีวิตข้างในบุบสลายจนเกินจะคิดเยียวยา
ยอมเป็นคนห่วยยอมเป็นคนไม่เท่
จนเมื่อฉัน ได้มาเจอกับเธอ
เพื่อใครสักคน พี่ว่าโอเค
คนอย่างฉันถูกโยน
พี่ก็ทำมาแล้วกับเมียพี่เนี่ย
ทิ้ง
มัน บางครั้งการที่เราโดนอะไรซ้ำๆหรือเหตุการณ์อะไรซ้ำๆ มันเป็นตัวเราเองหรือเปล่าที่พาเราไปโดนอะไรซ้ำๆเองอะ เราบอกตัวเองว่ามันต้องโดนแบบนี้แหละ ต้องมันต้องลงเอยแบบนี้แหละ ซึ่งจริงๆมันอาจจะมีทางอื่น ให้เดินไปก็ได้นะ
จริงครับพี่ ผมจะทิ้งศักดิ์ศรีของผม
อืม
เหมือนที่พี่เคยทิ้ง
ตั้งแต่พี่ ตั้งแต่พี่มีเมียคนนี้พี่ก็เลยไม่เท่อีกเลยอะมัน ยอมหมดทุกอย่างอ่ะเนี่ย ไม่เคยบอกรักก็บอก ไม่เคย เปลี่ยนตัวเองก็เปลี่ยน ไม่เคยเปลี่ยนนิสัย ก็มาเปลี่ยน เพราะอะไรรู้ป่ะแค่เพราะ อยากมีเขาอยู่ไม่อยากเสียเขาไปแค่นั้นเลยแม่งคือเหตุผลเดียว ยอมทุกอย่างเลย ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นเหมือนกัน บางครั้ง เวลาที่เราลอง บางทีคนเรามันจะรู้เว้ยว่าใครใช่ใครไม่ใช่อ่ะ ตอนที่แม่ง ลองเสียกันไปแล้วอ่ะ พอแม่งเสียไปเท่านั้นแหละ ถ้าไหนมันใช่เดี๋ยวมันดิ้นรนกลับมาเองอ่ะ พี่ก็เคยโอ้ เมียมาจีบพี่พี่ไม่เอาอ่ะ พี่หนีนะไม่เอาเลย หล่อด้วยตอนนั้นอ่ะ แอคเลยไม่เอา นี่พอมันไม่มีกันมันเริ่มเฮ้ย มันขาดขาดว่ะ เฮ้ย แม่งซีเรียสแล้วนี่หว่านี่แม่ง โอ้โหมับเข้ามา ไอ้เหี้ยเอ้ยเฟรมกูตกใจหมดไอ้ขอบเดี๋ยวกูจะตีมึงให้ร่วงลงไปเนี่ย เอามากันตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยไอ้เหี้ยกูแพนมาไอ้เหี้ยอยู่เอานั่ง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 
เห็นถนนบอกว่าขึ้นมาอีกรอบไงก็เลยแบบเห็นเสียงโนเนียเมื่อกี้มันไม่ใช่ไง
เหี้ย ไอ้เหี้ยตกใจกู รับทางนี้อยู่ไงมันกล้องมันมายิงทางนี้อยู่มันเห็นวิวลึกอยู่ตกใจเลย
ขอบคุณนะครับพี่
อืม
เป็นไรเนี่ยโอ้ย
ไม่เป็นไร
คนเรามัน ต้องมันบางทีมันเนี่ยแหละถึงจะได้รู้ตัวว่าเออ สุดท้ายมัน อาจจะเป็นคนนี้แหละ เขาเรียกจังหวะวัดใจ
หัวใจ
อืมใช่
ใช่แต่ละคู่แม่งต้องมีจังหวะวัดใจก่อนที่มันจะไปกันยาวๆอ่ะ
ใช่ พี่โจมีไหมจังหวะวัดใจ
โอ้มีดิมันต้องมีจังหวะแบบไอ้เหี้ยใช่ปะวะ
ถูกใจพูดถูกใจพูดถูกใจ
อืม
ยิ่งถ้ามึงเดี๋ยวจะแต่งงานกันนะมันจะมี
อืม
ถูกใจพูดถูกใจพูดถูกใจ
จังหวะแบบ เฮ้ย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 เออกอดลมกอดฟ้าด้วย
เดี๋ยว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 
มันจะมีจังหวะที่ เนี่ยถ้าผ่านดอกนี้ได้ก็ยาว
พี่โจรบอกขอบว่าอ่อนแอได้แต่อย่าเป็นไอ้ขี้แพ้นี่ผมจำได้
ใช่ ต้องมีทรงอกหักเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่รู้เลยนัวเนียยังไงหมายถึงมีอะไรมีเรื่องอะไรอะ บะเหมือนเดิมใช่ไหม
นั่นแหละ
แต่มันก็ผ่านมาแล้วนี่รอบหนึ่งแต่ว่าทำไมรอบนี้มาอีกรอบนะแล้วลอกนี้มันอะไรวะ แล้วลอกไหนเนี่ย
ผมถ้าจะบอก พี่ๆแล้วก็จาขอบด้วย
ครับ
แล้วผมก็จะบอกกับท้องฟ้า บอกกับพระเจ้า บอกกับ สิ่งทั้งหลายบนโลกนี้ ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้พวกเราได้เจอกัน
อยากจะร้องตะโกนบอกแฟนได้ฟังป่ะตัด
ฉันทันอยู่แล้ว ว่าฉันไม่กล้าบอกใคร
เย้
ผมดีใจนะที่ผมได้พี่ตัดเป็นพี่ชาย
เฮ้ย
พี่โจนด้วย
อืม
เป็นเรื่องราว
สบาย
สบาย
หลังจากนี้ถ้ารู้แล้ว
จาขอบด้วยนะ
โอ้โห ไม่ปกติแต่ขอบไม่พูด
ขอบด้วย
ผมนึกว่าจะไม่มีผมแล้ว
ถึงโอ้โหชิบหายแล้ว
ขนลุกเลย
ยังไงอะไหนอธิบายหน่อยว่ามันคือเรื่องราวเป็นไงบอกได้ไหม ที่อาการเนี้ยอาการระลอกเนี้ย
ได้ดิพี่ แต่วันเนี้ย มันชัดเจนทุกอย่างละแล้วผมก็ได้รู้ละ
ว่า
ว่าไอ้คำว่าเขาต้องรักเราเนี่ย มันเป็นยังไง
อืม อืม
มันทำให้ คนที่ผมรัก แตกสลายหายไป
ยังไม่หายไปหรอก อยู่แหละแค่
ความรู้สึก
ถอยไปตั้งหลักไหม
ทำไมอ่ะ คำนี้มันทำให้ เสียคนที่เรา รักไปเหรอ
เป็นความรู้สึกอะพี่ ผมทำให้น้องเขาร้องไห้ กับไอ้คำคำเนี้ย
อะไรคำที่เรายึดถือมันเนี่ยมันยังไงอ่ะมันดีไหมอ่ะ
มันจบลงแล้วพี่
คือเราจะไม่ยึดถือคำนี้แล้วเหรอ
มัน น้องเขาเป็นผู้หญิงคนเดียว
อืม
ที่ทน กับคำเนี้ย ได้
อืม
น้องเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ ทำให้ผม วางคำเนี้ยทิ้งไป แต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครทนได้เลย
อืม อืม
แล้ววันนี้ผมก็ได้เดินเข้าไปหาเขา
อืม
ผมก็ได้ ขอบคุณเขา ขอบคุณ ในทุกๆเรื่อง ทุกช่วงเวลา
อืม
ที่อยู่กับเขา ที่เขาดูแลผม ที่ผมงี่เง่า ไม่ว่าเรื่องไหนก็ตาม
อืม
แล้ววันนี้ที่ผมมายืนตรงนี้ มันคือความเป็นจริง มันเป็นเส้นทางที่ผมเลือกและผมรับสภาพ ผมเลยมายืนตรงนี้ เสียใจและอ่อนแอ แต่ตอนนี้
อืม
พี่ชายของผมทั้งสองคน แล้วก็น้องชายของผมอีกหนึ่งคน ได้มาฉุดผมขึ้นไปละ ขอบคุณพวกพี่ๆนะครับ
สบายอยู่
อืม
พี่โจร
สบาย
ผมจะเอาคำพี่ไปใช้นะฮะ ศักดิ์ศรี ผมจะทิ้งไปซะ
ไม่ต้องมีหรอกอืม กับเมียไม่ต้องมีหรอกศักดิ์ศรี
แค่วันนั้นเรายังเด็กเกิน
เขาต้องรักเรา เพราะว่า เรารักเขาก่อน
ใช่
อืมเขาต้องรักเราเพราะว่าเรารักเขามาก
อืม
อืม เขาต้องรักเราไม่ได้แปลว่าเขาต้องรักเราฝ่ายเดียว มึงต้องรักกูเพราะกูรักมึงขนาดนี้ไม่รักกูได้ยังไง
อืมอืม
นี่คือคำเต็มๆของมัน
อืมใช่
ลงข้างล่างดีกว่าพี่
อืม
โอเค
ถ้ารู้แล้วว่าอะไรใช่ก็ไปเอาคืนมาซะ
อืม
อืมแค่นั้น
อืมมันไม่ได้เจอง่ายๆนะ
ใช่
ป่ะ
โอเค
ลงยังไงพานะ
มีไงก็เอามาแล้วเขามาโชว์ขึ้นมาแล้วไง ทิ้งไปเลยรถอ่ะ
อ๋อ
ป่ะ
อ้าวแล้วอ๋อมีวัยรุ่นอะไร
อืม
วัยรุ่นนี่โอเคยังเนี่ยฮะ
โอเคแล้วรุ่น
ไอ้คอป
ครับพี่นนท์เนี่ย สุดๆดิพี่ไม่ใช่เป็นคนแบบนี้
อืม
กูมีเรื่องอะไรจะบอกมึง
อ้าว ไงครับ
อย่าไปเล่นความรู้สึกนะเว้ย
อยู่
แค่นั้นแหละ ไปดิพี่ ทำอะไรอ่ะ
อ๋อไปไปเลย
อ้าวนึกว่าคุยอะไรโอเคไป
เออ ยืน ขามันติดเมื่อกี้
อืม